โอเค สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ นี่จากสวนคุณยายทองล้วนนะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แอดมินสวนคุณยายทองล้วนเอา มะม่วงน้ำดอกไม้ดั้งเดิมจากสวนคุณยายนะคะ มาฝากนะ วันนี้สงกรานต์นะคะ ไม่ว่าจะ วันไหลหรือยังไง วิหารแดงเราต้องมีของดีเพื่อนๆนะ ภาพเสียงชัดเจนไหมภาพเสียงชัดเจนไหมเพื่อนๆ วันนี้เอา ของดี วิหารแดงก็คือน้ำดอกไม้ดั้งเดิม น้ำดอกไม้ดั้งเดิมของสวนคุณยายทองล้วนนะ เนี่ยคือไซส์แบบใหญ่บึ้มมากเลยเพื่อนๆ รู้ป่าวว่าเนี่ยแบบนี้นะมัน3ลูกโลนะ แบบนี้3ลูกโลดีมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุ้มไงเพื่อนๆ มันคุ้มมากนี่เพื่อนๆ ใครที่ ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยน้ำดอกไม้ ทั่วไปที่เราเคยกินน่ะ กับน้ำดอกไม้ดั้งเดิมมันเป็นยังไง ถ้าคุณยังไม่รู้เนี่ยคุณเอาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าน้ำดอกไม้ดั้งเดิมเนี่ย พันธุ์ของมันเนี่ยคือไม่ได้รับการตัดแต่ง โบราณยังไงก็โบราณอย่างนั้น สวนคุณยายทองล้วนน่ะเรา อยู่กันมาเนี่ย มี70ปี นะมี70ปี มันเก่าแก่มากเคยเห็นในคลิปแล้วใช่ไหมล่ะที่โพสต์ลงไปนั่นแหละตัวจริงเสียงจริงจากคุณยายทองล้วนนะ อยู่คู่กันมาแล้วดูสิ ความที่อยู่คู่กันมาเพื่อนๆภาพเสียงชัดเจนไหม ความที่อยู่คู่กันมาน่ะ พันน่ะไม่มีการตัดแต่งใดๆเลยนะ ทำไมเพราะเราต้องการให้ของเดิม ยังอยู่ เพราะว่าถ้า เราเอาแต่ของใหม่ๆมาปลูกอ่ะอย่าลืมว่าคนอื่นเขา มีของใหม่ๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ แตกต่างกันตรงที่มันเป็นพันธุ์ดั้งเดิมไม่ได้รับการตัดแต่งนะปรับปรุง จีโนมไม่มีเลยดูสีไซส์แบบใหญ่ ใหญ่มาก อันเนี้ย เนี่ยความสุกแล้วนะ ในภาพอ่ะมันยังจะดูแบบ เขียวใช่ปะ แต่ของจริงนี่ก็คือเหลืองแล้วนะ มีความเหลืองแล้วนะเพื่อนๆอันนี้คือ มะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์ดั้งเดิมของเราและแตกต่างกันตรงที่เราเนี่ย เราไม่ใช้เคมีในการบ่ม เราไม่บ่มด้วยเคมีนะไม่บ่มไม่อบไม่อาบ สุกธรรมชาติเลย เพราะหลายคนก็คือกลัวในเรื่องของเคมีใช่ไหมอย่างตัวแอดมินเองอะถ้าเราไปเจอ ร้านที่เขาบ่มเคมีเรารู้เลยว่า มันมีกลิ่น มันมีกลิ่นเรื่องนี้สำคัญ เรามาบอกว่าเอ้ยมันแตกต่างกันยังไงอย่าเสี่ยงนะอย่าเสี่ยงกับการใช้เคมี เอามา บ่มหรือเอามาอบมาอาบผลไม้เนี่ย เทคนิคง่ายๆถ้าคุณอยากมีสุขภาพดีแล้วก็ ดูเด็ก กินของใหม่ของสดของดีมีคุณภาพนี่ ในเนี้ยเขาอันเนี้ยก็คือเก็บมาสดๆจากต้นเลยนะแล้วก็คือทิ้งไว้สัก 4-5 วันน่ะ 4-5 วันมันก็สุกแล้วเพื่อนๆคุณไม่ต้องไปบ่มไม่ต้องไปใช้เคมีอะไรให้มันยุ่งวุ่นวายเพราะว่า คุณอย่าไปเสี่ยง อย่าไปเสี่ยงกับไอ้ พวกสารเคมี กินสุกธรรมชาติปล่อยสุกธรรมชาติจากสวนคุณยายทองล้วนเนี่ย4 วันคุณก็ได้กินแล้วนะคุณอย่าไปไม่ต้องไปเร่งมันหรอกนะและที่สำคัญคุณจะไปเสียตังค์ซื้อเคมีมาบ่มทำไมเนาะ นี่เลยเพื่อนๆวันนี้โปรหลังจากสงกรานต์ไม่รู้แหละวันไหลอะไรยังไงฉันให้โปรก่อนปกติเนี่ยก็คือโลละ35ใช่ปะไลฟ์นี้พิเศษมากเลยคุณยายบอกว่า หลานๆเอาไปเลยลูก3 โล 100เท่านั้น3 โล 100เพื่อนๆเพราะฉะนั้นใคร เข้ามาในไลฟ์นี้นะคุณจะทานแล้วคุณก็จะไม่ต้อง ไปซื้อใน ไหนอ่ะอย่าไปซื้อที่อื่นที่นี่เราของจริงของแท้การันตีแน่นอนไปซื้อในสวนเลยเข้าไปในสวนเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้การันตีเลย3 โล 100และที่สำคัญ3 โล 100ไม่พอเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ สิทธิ์ในการซื้อ อีก1 โลลดไปเลยอีก10 บาท โอ้โหอะไรมันจะแถมอะไรขนาดนั้นเพื่อนๆเฉพาะในเพจวิหารแดงเท่านั้นเนี่ย เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้เข้าไป เราจะใส่อันนี้เข้าไปเพื่อนๆ ยังไม่ได้ขึ้นให้ติดต่อตรงไหนเลย ตามพิกัดตามส่วนนี้เลยใครมาดูย้อนหลังให้10 สิทธิ์นี้เท่านั้นนะ10 สิทธิ์นี้คุณจะได้ใน3 โล 100และอีกโล ถัดไปลดทันที10 บาทเพื่อนๆวางเลย ตามลิงก์นี้เลยที่แอดมินปักไว้นะใครไปดู ใครไปเล่นน้ำแล้วมาดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วเห็นน่ะ คุณจะได้ใน10 สิทธิ์นี้10 สิทธิ์นี้ก็อยู่ที่3 โล 100และ โลถัดไปลดอีก10 บาทเพื่อนๆโอเค จากสวนคุณยายทองล้วน สงกรานต์นี้สุขสวยรับทรัพย์ช่ำๆจากสวนคุณยายทองล้วน